ได้ ครับสวัสดีครับเช้าวันที่4นะครับ ตุลาคม 2565เมื่อคืนนี้ ข้าวหอมเห่า
เอิ้นเจ้าของ
ประมาณ 2 ทุ่มครับเอิ้นเจ้าของออกมาเบิ่ง ว่าเป็นเห่างูเห่าหยังนี่ ผู้มาเยือนครับปากนะครับตัวใหญ่
แม่นยังหัน เพิ่นสิเข้ามานี่เดี๋ยวคืนมันสิมารีอยู่นี่
เขามาให้โชคให้ลาภนะครับ ที่เขามานี่แหละเมื่อคืนนี้มาไต่ตรงนี้ ไอ้หอมหอมมาจากทางหน้าบ้าน หมกสูงๆมันปีนขึ้นมาได้ พ่อใหญ่ตะพาบ มาให้บ้านให้โชคนะครับ
มาให้โชคให้ลาภ
ผู้ใดสนใจลองเด้อ บ้านผม นี่
อุ้ย
เขามาป้องนี่แหละเมื่อคืนเนี่ย
แล้วเรียนกินอะไร
เขามาป้องนี่แหละครับเมื่อคืนในหอมเฮาเขามา หอม นี่ผู้เฮานอนอยู่ข้างล่างนี่หอมมานี่ หอม หอมมาเนี่ยลูก
เออน้องเบิ่งอยู่
หอม
นี่จะเอาอยู่บ่ เออน้องเบิ่งอยู่แม่
นี่ครับ <laughs> นี่ผู้เฮาให้เมื่อคืนเนี่ย ผู้หอมผู้เอิ้นเจ้าของออกมา นี่แหละ เมื่อคืนเฮามานี่เนี่ยเนาะหนูเนาะ
เนี่ย
นี่แหละครับขึ้นมาจากหน้าบ้านก็ยังงงว่ามาได้ยังไง
บอกว่ามาเขาโพสแต่สั่งแม่นดีมาอยู่ตรงไหนไม่เห็นไหม
บ้านก็บ่แม่น ไอ้นี่นะครับพื้นที่สูงๆทางระหว่าง หน้าบ้านกับถนนนะครับ สูงมันปีนขึ้นมานี่ ไอ้หอมก็เฮาขึ้นมานี่ครับ เฮาขึ้นมานี่แล่นเร็วเร็วก็เลย จับไว้ เสียไปปล่อยนะครับ ไปปล่อยอยู่นะ สภาพ
มันใส่กางเกงเนี้ยมันหวย
นี่ครับ ตัวใหญ่เติบอยู่ครับ
ย้ำกับย้ำรถสั่นกับสั่นรถ
เดี๋ยวจะออก เราไปไว้นานะครับ เพราะว่าเรามาให้โชคนะครับ
เอาไปไว้ให้ยันนี้น่ะ
ผู้ใด อยากเสี่ยงดวงมึงก็ลองเสี่ยงตามบ้านเลขที่ผมมึงเด้อ152นะครับ เดี๋ยวจะเอาออกไปนะ
โอ้ ยผมไม่ได้เสียเอา
ไปปล่อยไว้บ้านสวนออมสุขเขาครับ ครับ พาออกมานะนะครับว่าจะเอามาลงไว้คลองกลาง เพราะว่ามีแนวกินหลายนะครับ
จักสิกินหยังล่ะ
นี่แหละกินพวก นี่แหละเอาหนูมาปล่อยแล้ว
โอ้ยให้หนูบายสิ
กะบอก็เอา นี่ลง แข้งลงเลยให้เราไปเลย
โอ้แฟงเราจะจับ จบปะ
เด้อ
ไปอยู่บ้านใหม่
บ้านใหม่เด้อค่ะ
เลย บายบาย
ไปเลยไปหากิน
เดี๋ยวไม่เอานี่ออกให้ บาย
ไปแล้ว
โชคดีนะคร
ดั
บี
โชคมาเด้อลงไป
โอ้โอ้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ไปเลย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 ไปแล้วครับไปแล้ว ปูนลงไปปูนครับ ที่ว่าให้ อยู่หมองไม้นะครับนะ ปูนยุนยัดยุนยัดไปแล้ว ครับอยู่นี่เนี่ยครับพ่อ
ไหนล่ะไปไหนล่ะ
ปูนเห็นตะปอดปูน
ไหน
ปูนเห็นตะปอดลงไปปูน นั่นแหละครับเพราะว่า ผักบุ้งก็มีครับมีแนวกินหลายอยู่ในบ้านสวนออมสุขเขา
อันนี้จะหายใจได้บ่
ได้เดี๋ยวขึ้นมาหายใจ ครับอันนี้น้ำก็ถือว่าเป็นคลองใหญ่อยู่ครับ อยู่ในบริเวณบ้านสวนเราเราอยากไปใส่ไก่เราไปนะครับ นะครับ บรรยากาศ <laughs> เอาตะพาบมาปล่อยนะครับมันเข้าไปเยือนอยู่เมื่อคืนนี้
มันแดง
เพื่อไปให้โชค เป็นความเชื่อของผู้เฒ่านำ
บอกว่าเลขที่เพิ่นเนี่ย
บอกไปแล้ววันเลขที่กัน152นะครับ
ทะเบียนรถ
ทะเบียนรถกะ ใกล้ๆกันนั่นแหละ3662 52กับ62ครับ
มอเตอร์ไซค์4227อายุข้าวหอม
ครับเรียบร้อยนะครับเอาเรามาปล่อยเรียบร้อยแล้ว ก็ขึ้นเอาไว้ นำขึ้นหนึ่งครับใส่โอ่งไว้
ไปท้ายเขาเนี่ย
เขาปีนี้งามครับบ้านสวนเขา งามจนล่ม เขาตะกร้าให้น้อยๆสูงถ่วมหัว
อันนี้คือไปขึ้นมาเดี๋ยว
สิไต่ขึ้นมาหยัง หก หน้าฝนนี่หกอีหลีครับเขียวคือจักอันใดเป็นอันใด ได้หมอบออกได้หมอบย่างเขา ครับ เจ็ดไปหนึ่งภารกิจ <coughs> อันนี้
ท้ายเขาเนี่ย
<laughs> นี่ดอกไม้มุ้งกอครับนี่ ดอกพุทธรักษาสีเหลืองกับสี แดงๆออก
ไผปลูก
มีออมสุขเอามาปลูก ตามหาผู้ปลูก
มึงหนูจะไปมึงสูง160มึงเข่าเด้อ
นี่
ปวด
สูงถ่วมหัว
ท่วมหัว
อันนี้ขนาดบ่ทันได้ลงข้างล่างเลยครับนี่
ลงข้างล่าง
ลงข้างล่างกัน เขาน่าจะเกือบ2 เมตรได้ครับ2 เมตรได้อยู่ดอก ครับ ครับก็จังใดก็ขอบคุณทุกการติดตามทุกการเมืองแยงเด้อเป็นคลิปสั้นๆครับกับภารกิจ เร่งด่วน <laughs> เพราะว่า <coughs> บ่คิดว่ามันจะเข้ามาในบ้านเนาะ <coughs> หอมเฮาเมื่อคืนนี่นะครับ
เข้าบ้านกันเถอะ
ครับอันนี้ก็สิเป็นคลิป